หิวหนูหิวหนูหิวหนูหนึ่งเดือนกับสิบวันแล้วหนูหิวหนูจะกินข้าวหนูจะกินข้าวเบ้อเด้อ เอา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  เอา โอ้ยเนาะ หมาน้อยเอ้ย เอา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  มอมแมมไปแล้วมอมแมมไปแล้ว มอมแมม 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 มอมแมมมอมแมม Shadow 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 หยุด Shadow หยุด Shadow หยุด Shadow จับ Shadow ได้แล้ว Tag Shadow Shadow und Mommam essen Essen Reis Essen Reis mit Wasser. Yum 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 yum. Here is Shadow. Here is Mommam. ล้างซ้ำล้างซ้ำโอ้ยโอ้ย ปอ
Nom nom nom.
ปอไม่ต้องเอามันออก โอ้ยล้างซ้ำ
Come, come.
โอ้ โอ้
Come, come,
โอ้โอ้
come, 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 come.
โอ้ยซูฟิลไอ มอมแมม no Shadow ออกไปด้วย No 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 Du bleiben draußen. โอ้ย